ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาก็บรรยายเรื่องของพระโพธิสัตว์นะสมัยที่เป็นเตมิยกุมาร ซึ่งในชาตินี้พระองค์ก็ได้ทรงบำเพ็ญบารมี คือเนกขัมมะบารมี ญาติโยมก็ฟังมาถึงตอนที่ ว่าด้วยพระราชาเนี่ยจะรับสั่งให้เนรเทศ พระโพธิสัตว์นะ ไป เรียกว่า ฝังที่ป่าช้าผีดิบนะโยมเสด็จแม่คือพระนางจันทาเทวี พอได้ทราบข่าวเนี่ยก็ไปทูลกับ พระราชานะขอร้องว่าให้พระองค์ทรง ยกราชสมบัติ ให้กับลูก ของพระนางนะ พระนางก็ต่อรองจนกระทั่งเหลืออยู่7 วันโยม พอ ต่อรองเหลืออยู่7 วันเนี่ยพระราชาก็ได้ทรงอนุญาตยกเศวตฉัตรให้กับพระโพธิสัตว์ได้ครองราชสมบัติอยู่7 วัน ในช่วง7 วันนี้ เสด็จแม่คือพระนางจันทาเทวี ก็เข้าไปตรัสอ้อนวอน ตัดพ้อนะกับพระโพธิสัตว์ขอให้เห็นอกเห็นใจเสด็จแม่บ้างนะเสด็จแม่ร้องห่มร้องไห้มา ตลอด16 ปีแล้วเนี่ยอย่าทำให้ แม่เนี่ยหาที่พึ่งไม่ได้เลยนะแม้ เสด็จแม่จะ ตรัสอ้อนวอนอย่างนี้พระโพธิสัตว์ก็ได้ทรงวาง พระทัยเป็นอุเบกขานะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ฟังต่อได้เลยโยม พระนาง ได้ตรัสวิงวอนตลอดคืนและวันถึง5 วันว่าพ่อเตมิยะแม่ไม่เป็นอันหลับนอนร้องไห้อยู่ถึง16 ปีเพราะ พ่อดวงตาทั้งสองของแม่ฟกช้ำ หัวใจของแม่เหมือนจะแตกด้วยความโศกแม่รู้ว่าพ่อไม่ใช่ ง่อยเปลี้ยไม่ใช่คนใบ้หรือคนหนวกเลย พ่ออย่าทำให้แม่หาที่พึ่งมิได้เลย ครั้นถึงวันที่6พระราชารับสั่งให้ หานายสารถีชื่อสุนันทะ มาตรัสสั่งว่าพ่อสุนันทสารถี พรุ่งนี้เจ้าจงเทียมม้าอาวะมงคลคู่หนึ่ง ที่รถอาวะมงคลแต่เช้าทีเดียว ให้พระกุมารนอนบนรถนั้น นำออกทางประตูทิศตะวันตก ประกาศว่าคนการกินี จงขุดหลุมสี่เหลี่ยมที่ป่าช้าผีดิบใส่พระกุมารในหลุมนั้นแล้ว เอาสันจอบทุบศีรษะให้ตาย กลบดินข้างบน ทำดินให้พูนขึ้นอาบน้ำแล้วกลับมา โยมเป็นวิธีที่ ฆ่าโหดเหี้ยมทารุณพอสมควรโยมสำหรับคนที่เป็นกาลกินีนะ นายสารถีทูลรับพระราชดำรัสว่าดีแล้ว พระเทวีได้สดับดังนั้นก็เป็นเหมือนพระหฤทัยจะแตกทำลาย รีบเสด็จ ไปยังสำนักของพระโอรส วิงวอนพระกุมารตลอดราตรี ว่าพ่อเตมิยะพระเจ้ากาสิกราชพระบิดาของพ่อมีพระราชดำรัสสั่งให้ฝังพ่อในป่าช้าผีดิบ ในวันพรุ่งนี้แต่เช้าทีเดียว พ่อจะตายแต่เช้าพรุ่งนี้นะลูก พระมหาสัตว์ได้สดับดังนั้นก็มีพระมนัสยินดีทรงดำริว่าพ่อเตมิยะ ความพยายามที่เจ้าทำมา16 ปีจะถึงที่สุดแห่งมโนรสของเจ้าในวันพรุ่งนี้แล้ว เมื่อพระมหาสัตว์ทรงดำริอยู่อย่างนี้ก็เกิดปีติขึ้นในภายในพระกมล ดีใจมากที่ได้ออกจาก เรือนโจรนะโยมนะ ส่วนพระหฤทัยของพระมารดาพระมหาสัตว์ได้เป็นทุกข์เหมือนจะแตกทำลาย จิตใจของทั้งสองคนนี้ไม่เหมือนกันนะพระโพธิสัตว์ดีใจมากที่จะได้ออกจากพระราชวัง ออกจากนิเวศ ไปอยู่ข้างนอกอิสระ แต่ว่า พระฤทัยของเสด็จแม่กลับจะแตกทำลายที่ลูกรักของตัวเองเนี่ยจะถูก ฝังทั้งเป็นโยม แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นพระมหาสัตว์ ก็ทรงดำริว่าถ้าเราจักพูดมโนรสของเราก็จักไม่ถึงที่สุดนะ ที่ทำมาเนี่ย ก็จะเสียหมดนะ ดังนี้แล้วจึงไม่ตรัสกับพระชนนีนั้นเลย สงสารเสด็จแม่อยู่แต่ก็อดทนนะกลัวว่าสัจจะจะเสีย ลำดับนั้นครั้นราตรีนั้นล่วงไปรุ่งขึ้นเช้าพระเทวี สงสนานพระมหาสัตว์ ตกแต่งองค์แล้ว ให้ประทับนั่งบนพระเพลา ประทับนั่งสวมกอดพระมหาสัตว์นั้น คล้ายๆรู้อยู่นะว่าเช้าเนี่ยอย่างไรเนี่ยนายสุนันทสารถีจะต้องมาตามรับสั่งของพระราชา จะต้องมาเอาลูกของเราไปเป็นแน่เลย ครั้งนั้นนายสุนันทสารถีเทียมรถแต่เช้า ทีเดียวเทวดาได้ดลใจ ให้เทียมม้ามงคล ที่รถมงคล ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ หยุดรถไว้แทบพระราชทวาร ขึ้นไปยังพระราชนิเวศ เข้าสู่ห้องอันเป็นสิริ ถวายบังคมพระเทวีแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระเทวี ขอพระแม่เจ้าอย่าได้กริ้วข้าพระบาท ข้าพระบาท รับพระราชบัญชามา กราบทูลดังนี้แล้วเอาหลังมือกันพระเทวีผู้นั่งสวมกอดพระโอรสอยู่ หลีกไป โยมนะ เอาหลังกัน พระนางจันทาเทวีเสด็จแม่นะ เอาหลังมือโยมกันออกไปแล้วก็อุ้มพระโอรสมา ได้อุ้มพระกุมารดุจกำดอกไม้ลงจากปราสาท การนั้นพระนางจันทาเทวีสยายพระเกศา ค่อนพระสวง ทรงปริเทวนาการดังสนั่นอยู่กับ หมู่นางสนมในปราสาท เสียอกเสียใจ มากเลยโยมที่ ลูกรัก จะถูกเอาไปฝังในเช้าวันนี้นะ เรียกว่าพร่ำปริเวทนาการมากมายเป็นเรื่องธรรมดาโยมสำหรับบุคคลที่ตั้งท้องมาเนี่ยความรักที่ตัวเองได้ตั้งครรภ์เลี้ยงดูมาขนาดนี้ ก็เป็นสิ่งที่จะทำลายให้ขาดลงไปได้ยากนะโดยเฉพาะหัวอก จิตใจของคนที่เป็นแม่นี่โยม ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรเห็นพระมารดาทรงกันแสงเป็นเหมือนมี พระหฤทัย แตกทำลายเป็นเจ็ดเสียง หัวใจของพระบริษัท ก็เหมือนกับจะแตกเหมือนกันนะสงสารเสด็จแม่ ที่เสด็จแม่ทรงกันแสงน้ำพระเนตรไหลนองพระพักเนี่ยโยม สงสารก็สงสาร ทรงดำริว่าเมื่อเราไม่พูดกับพระชนนี พระชนนีของเราจักมีพระหฤทัยทำลายวายชน ถ้าเราไม่พูดเนี่ยเสด็จแม่อาจจะอกแตกตายก็ได้นะจึงทรงใคร่จะพูดด้วย แต่ทรงดำริต่อไปว่าถ้าเราจักพูดกับพระมารดา ความพยายามที่เราทำมา16 ปีก็จักหาประโยชน์มิได้ แต่เมื่อเราไม่พูด เราจักเป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่พระชนกชนนีและแก่มหาชน ทรงดำริดังนี้จึงทรงกลั้นโศกาดูลเสียได้ไม่ตรัสกับพระชนนี นึกถึงผลได้ผลเสียโยมถ้าพูดเนี่ยผลเสียจะมีมากกว่านะ แต่ถ้าไม่พูดเนี่ยเรียกว่าผลได้จะมีมากกว่าจึงตัดสินใจที่จะ ไม่พูดนะ ลำดับนั้น นายสุนันทสารถีให้พระมหาสัตว์ขึ้นรถแล้วแม้คิดว่าเราจัก ขับรถตรงไปประตูทิศตะวันตก ถูกเทวดาดลใจด้วยอานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ เทวดามาดลใจโยม ยังรถให้กลับแล้วขับรถตรงไปยังประตูทิศตะวันออกนะเทวดาดลใจตั้งแต่ไปเอารถแล้วโยมตอนแรกคิดว่าจะไปเอารถ อาวะมงคลเทียมม้าอาวะมงคลโยมแต่ก็ไปเอารถมงคลมา ไปเอาม้ามงคลมาด้วยแม้เวลาออกเนี่ยแทนที่จะออกไปทางด้านประตู ทิศตะวันตก ซึ่งเป็นอาวะมงคลนะแต่นี่ก็ขับออกไปทางทิศตะวันออกซึ่งเป็น ประตูมงคลนะ ครั้งนั้นล้อรถ กระทบ ธรณีประตู พระมหาสัตว์ ได้ทรงสดับเสียงนั้นทรงดำริว่ามโนรถของเราถึงที่สุดแล้วได้มีพระมนัส แช่มชื่นเป็นอย่างยิ่ง รถแล่นออกจากพระนครไปถึงสถานที่3 โยชน์ โยชน์หนึ่ง16 กิโลโยม ชัดป่าในที่ตรงนั้นปรากฏแก่นายสารถีดุจ ป่าช้าผีดิบ นายสารถีกำหนดว่าที่นี้ผาสุก ที่จริงไม่ใช่ป่าช้านะโยมเป็นป่าธรรมดา แต่ความเข้าใจของนายสารถีเนี่ยด้วยบุญของพระโพธิสัตว์นะเขาคิดว่าตรงนี้นะเป็นป่าช้าโยม เอาตรงนี้แหละคิดอย่างนี้ จึงแวะรถ จากทางเข้าที่ข้างทางลงจากรถ เปลื้องเครื่องแต่งองค์ของพระมหาสัตว์ห่อวางไว้ แล้วถือจอบลงมือขุดหลุมสี่เหลี่ยมในที่ไม่ไกลรถ แต่นั้นพระมหาสัตว์ทรงดำริว่าการนี้ เป็นการพยายามของเรา ก็เราพยายาม ถึง16 ปี ไม่ไหวมือและเท้า กำลังของเรายังมีอยู่หรือว่าไม่มีหนอ โยมเนาะบางทีอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจริงๆนะ ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยตลอด16 ปีโยม ใครจะทำได้บ้างโยม ถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ บุคคลที่บำเพ็ญบารมีมาเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้านะ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากโยม ดังนี้แล้วจึงได้ลุกขึ้นลูบมือขวาด้วยมือซ้าย ลูบมือซ้ายด้วยมือขวานวดพระบาททั้งสองด้วย พระหัตถ์ทั้งสอง เกิดดวงจิตคิด จะลงจากรถ ขณะนั้นแผ่นดินได้สูงขึ้นจดท้ายรถไม่ต้องก้าวลงเลยโยมเพียงแค่เดินปกตินะ ตรงที่ประดิษฐานพระบาทแห่งพระมหาสัตว์ ดุจผิวฝุ่นที่เต็มด้วยลมฟุ้งขึ้นฉะนั้น อันนี้เป็นบารมีของพระโพธิสัตว์โยม ไม่ใช่บำเพ็ญบารมีเฉพาะชาตินี้นะ ชาติก่อนๆที่พระองค์ทรงได้บำเพ็ญมามากมายโยมเวลาจะก้าวลงจากรถเนี่ย ก็ก้าวเหยียบพื้นดินพอดีเลย ไม่ต้อง หย่อนเท้าลงมา ลึกๆเหมือนกับพวกเราลงจากท้ายรถปิกอัพนะไม่ใช่อย่างนั้นโยม พระมหาสัตว์เสด็จลงจากรถทรงดำเนินไปมาสิ้นเวลาเล็กน้อยทรงทราบโดยนิยามนี้ว่าเรามีกำลังที่จะเดินทางไกลถึง100 โยชน์ได้ในวันเดียว โยมวันหนึ่งเดินทางได้100 โยชน์ด้วยเท้าเปล่านะโยม โยชน์หนึ่งนี้16 กิโลโยมคูณเอาเองก็แล้วกันโยม เมื่อทรงพิจารณาพระกำลังว่าหากนายสารถีจะ ประทุษร้ายเรา กำลังของเราที่จะต่อสู้กับนายสารถีมีอยู่หรือหนอจึงทรงจับท้ายรถยกขึ้นประทับยืนกวัดแกว่งรถนั้น ดุจ จับยานเครื่องเล่นของพวกเด็กฉะนั้นโอ้โหแสดงว่าพละกำลังมหาศาลเลยโยม โยมคงจะเคยเห็นภาพนะที่จับ งอนรถแล้วก็แกว่งคล้ายๆเกวียนโยม เหมือนกับว่าเด็กเหมือนจับ รถของเด็ก เด็กเล่นนะรถเด็กเล่นโยมคงจะเคยเห็นนะมันเป็นพลาสติกคงจะเบาโยม เมื่อทรงกำหนดว่า กำลังที่จะต่อสู้กับนายสารถีของพระองค์ยังมีอยู่จึงมีพระประสงค์ จะได้เครื่องประดับองค์เพราะว่าถูกถอดออกหมดเลยโยมในขณะนั้นเองพิภพ แห่งท้าวสักกะเทวราช ได้แสดงอาการร้อนท้าวสักกะทรงอาวัชนาการก็ทรงทราบเหตุนั้น อวัชนาการนั่นคือนึกถึงตรึกถึงนั่นเองโยม ทรงดำริว่าความปรารถนาของเตมิยกุมารถึงที่สุดแล้วอันนี้โยมนึกถึงสมัยที่ ท้าวสักกะไปขอร้องให้พระโพธิสัตว์เทพบุตรน่ะจุติมาเกิดเป็นโอรสของพระราชานะ ก็รู้กันอยู่ตั้งแต่ตอนโน้นโยมตอนที่จะจุติมาเกิดโยมพอตอนนี้เนี่ยท้าวสักกะก็ยังรู้อยู่นะ ก็ดำริว่าบัดนี้เธอต้องการเครื่องประดับของมนุษย์เธอจะต้องการทำไมเราจักให้เตมิยกุมาร ประดับองค์ด้วยเครื่องประดับทิพย์ จึงตรัสเรียก พระวิสุกรรมเทพบุตรมามอบเครื่องประดับทิพย์แล้ว ทรงส่งไปโดยตรัสสั่งว่าไปเถิด พ่อจงประดับ เตมิยกุมารราชโอรสของพระเจ้ากาสิกราชด้วยเครื่องประดับทิพย์ พระวิสุกรรมเทพบุตร ฟังคำท้าวสักกะ รับเทวองค์การแล้วไปยังมนุษยโลก ไปยังสำนักพระมหาสัตว์ โพกผ้าเศียรพระมหาสัตว์ด้วยผ้าทิพย์หมื่นรอบ โยมคงจะเป็นผ้าที่บางมากๆนะ สัมผัสคงจะนิ่มนวล ประดับพระมหาสัตว์ให้เป็นเหมือนท้าวสักกะ ด้วยเครื่องประดับทั้งเป็นของทิพย์และของมนุษย์แล้วกลับไปที่อยู่ของตน พระมหาสัตว์เสด็จไปยังที่ขุดหลุมของนายสารถีด้วยการเยื้องกรายของท้าวสักกะเทวราช ประทับยืนที่ริมหลุมเมื่อจะตรัสถามนายสารถีนั้น จึงตรัสคาถาว่าแน่นายสารถี ท่านจะขุดหลุมไปทำไม เราถามท่านแล้วท่านจงบอกแก่เราเถิดเพื่อน ท่านจะใช้หลุมทำประโยชน์อะไร นายสารถีได้ฟังดังนั้นขุดหลุมไปมิได้เงยหน้าขึ้นดูกล่าวคาถา ทูลตอบว่า พระโอรสของพระราชาเป็นใบ้เป็นหนวกเป็นง่อยเปรี้ย เหมือนไม่มีพระมนัส เหมือนไม่มีหัวจิตหัวใจนะ พระราชาตรัสสั่งข้าพเจ้าว่าฝังลูกเราเสียในป่า ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ก็กล่าวกับนายสารถีว่า ดูก่อนนายสารถีข้าพเจ้ามิได้เป็นคนหนวก มิได้เป็นคนใบ้มิได้เป็นคนง่อยเปรี้ย มิได้มีอินทรีย์วิกลวิการ ถ้าท่านฝังข้าพเจ้าในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม เชิญท่านดูขาและแขนของข้าพเจ้าและเชิญฟังคำภาษิตของข้าพเจ้า ถ้าท่านฝังข้าพเจ้าเสียในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม แต่นั้นนายสารถี คิดว่านี่ใครหนอตั้งแต่มาก็สรรเสริญแต่ตนเท่านั้น เขาหยุดขุดหลุมเงยหน้าขึ้นดู ได้เห็นรูปสมบัติของพระมหาสัตว์ เมื่อยังไม่รู้จักพระมหาสัตว์ว่าชายคนนี้ เป็นมนุษย์หรือเทวดาหนอจึงกล่าวว่า ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์หรือเป็นท้าวสักกะเทวราช ผู้ให้ทานในกาลก่อน ท่านเป็นใครหรือเป็นบุตรของใคร พวกเรา จะรู้จักท่านได้อย่างไร ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะสำแดงตน ให้แจ้งและแสดงธรรมจึงตรัสว่า เรามิใช่เทวดา มิใช่คนธรรพ์มิใช่ท้าวสักกะ ผู้ให้ทานในกาลก่อน คือปกติท้าวสักกะให้ทานไว้มากนะโยมนะจึงได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะ คือให้ทานตอนเป็นมนุษย์นะ เราที่ท่านจะฆ่าเสียในหลุมเป็นโอรส ของพระเจ้ากาสิกราช เราเป็นโอรสของพระราชาผู้ที่ท่านพึ่งบารมี เลี้ยงชีพอยู่เสมอ แน่ นายสารถี ถ้าท่านฝังเราเสียในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม บุคคลนั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนลามก พระราชาเป็นเหมือนต้นไม้เราเป็นเหมือนกิ่งไม้ตัวท่านเป็นเหมือนคนอาศัยร่มเงา ถ้าท่านฝังเราเสียในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม อันนี้ก็จริงโยมนะ ท่านอุปมาดีมากโยมเรื่องของต้นไม้เนี่ย ถ้าใครไปอาศัยร่มเงาแล้วเวลาจากไปก็ไปทำลายกิ่งทำลายใบมันนี่ถือว่าเป็นคนอกตัญญูนะ เป็นคนเนรคุณต่อต้นไม้ตรงนี้ก็เหมือนกันโยม นะ นายสารถีเนี่ยอาศัย พระราชาอยู่ พระองค์เองก็เป็นโอรส ของพระราชาถ้ามาทำลายพระโอรสของพระราชาก็ ชื่อว่าเป็นคนอกตัญญูเป็นคนเนรคุณทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรมโยมอันนี้ข้อความก็ง่ายแล้วนะ ทีนี้เป็นอย่างไร เมื่อพระโพธิสัตว์ แม้ตรัสถึงอย่างนี้นายสารถีก็ยังไม่เชื่ออยู่นั่นเอง ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ทรงดำริว่าเราจักทำให้นายสารถีนั้นเชื่อถือ ทรงทำป่าชัดให้บรรลือลั่นด้วยเสียงสาธุการของเหล่าเทวดา และด้วยคำโฆษณาของพระองค์เมื่อจะตรัสคาถาบูชามิตร10คาถาจึงตรัสว่า ในชาตินี้ ไม่ได้เรียน ไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษาว่างั้นเถอะโยมแต่ว่าความรู้ของพระองค์พระปรีชาญาณของพระองค์ที่ได้สั่งสมมา ไว้อย่างดีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ธรรมะในเรื่องเหล่านี้ได้นะโดยที่ไม่ต้องไปฟังจากใครนะโยมเนี่ย คาถา ที่ว่าบูชามิตรโยมลองฟังดูนะตรงนี้อาตมาอาจจะไม่เน้นการบรรยายเพราะว่าจะเน้นการบรรยาย เรื่องของการไม่ติดในกามนะตรงนี้โยมก็ฟังเป็นความรู้รอบตัว จึงได้ตรัสว่า 1. บุคคลผู้ใด มิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร จนเป็นอันมากอาศัยบุคคลนั้นเลี้ยงชีพ บุคคลผู้นั้น จากเรือนของตนไปที่ไหนๆย่อมมีภิกษาหารมากมายอันนี้เป็นอานิสงส์นะ ว่า เราอาศัยใครเลี้ยงชีพ ถ้าเราไม่ทำร้ายเขาไปอยู่ที่อื่นเนี่ย เราก็จะมีภักษาหารมาก 2. บุคคลใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรคือไม่อกตัญญูไม่เนรคุณว่างั้นเถอะโยม บุคคลผู้นั้นไปสู่ชนบท นิคมราชธานีใดๆย่อมเป็นผู้อันหมู่ชนในที่นั้นๆทั้งหมดบูชา โยมฟังไว้นะโยม อันนี้นัยยะที่ดีนะถ้านัยยะที่ตรงกันข้ามก็จะได้รับความเสื่อมเสียเช่นผู้ใดประทุษร้ายมิตร มิตรในนี้คือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้ที่ทำอุปการะคุณแก่เราโยมถ้าเราประทุษร้าย เนรคุณอกตัญญูเนี่ยข้อหนึ่งนะเราไปอยู่ณที่ใดเราก็จะขาดแคลนเรื่องอาหาร ข้อสองเราไปอยู่ณที่ใดเราก็จะไม่มีใครเข้าบูชาไม่มีใครเขาเห็นอกเห็นใจนะ แต่ในทางตรงกันข้ามฝ่ายดีเนี่ย ถ้าเราทำดีกับบุคคลที่มีคุณไปอยู่ที่ไหนก็มีภักษาหารหาได้ง่ายไปอยู่ที่ไหนก็มีคน บูชามากมาย 3. บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเรามิตร โจรทั้งหลายไม่ข่มเหงบุคคลผู้นั้น กษัตริย์ก็ไม่ดูหมิ่นบุคคลผู้นั้น บุคคลผู้นั้นย่อมข้ามพ้นหมู่อมิตรทั้งปวง ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรย่อมเอาชนะศัตรูได้โยมหรือว่าผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรเนี่ย ศัตรูก็เอาชนะไม่ได้แม้พระราชาก็ทรงยกย่องนะบุคคลที่เป็น คนที่เป็นลูกกตัญญูเป็นศิษย์กตัญญูเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะเห็นอกเห็นใจแล้วก็มักจะได้ดิบได้ดีแม้พระราชาก็ไม่กล้าข่มเหง ไม่กล้าเบียดเบียนบุคคลที่ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้นนะนี่คืออานิสงส์ของผู้ที่ ไม่ประทุษร้ายมิตรในข้อที่3โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมามองดูเวลาก็ไม่จบนะ อย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังให้จบนะข้อความจะเป็นอย่างไรเอาละวันนี้อาตมา ภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร